ครับพี่น้อง มื้อนี้มา ออกกำลังกายบ่ได้ขายของ อยู่สวนสุขภาพอำเภอน้ำยืนพี่น้องเอ้ย เนี่ยยามแลงๆครับ เฮ็ดสวนสุขภาพ เป็นแต่ออกกำลังกายคือหยังนี่ครับ อำเภอน้ำยืน มาเด้อพี่น้อง ออกกำลังกายเดี๋ยวน้องมุกน้องไม้นี่ น้องมุกอยู่ข้างหน้านี่ ข้าออกกำลังกาย อยู่อำเภอน้ำยืนพี่น้องมาออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรง ต้านโรคภัย นำกัน นี่ <laughs> น้องไม้นั่งโจโคเลย นะครับ น้องไม้มาลดความอ้วน <laughs>
เล่นเร็วกว่าเมื่อกี้
ก็ต้องแล่นเร็ว ค่อยๆแล่น
แล่นดีกว่า
น่าจะปวดขา
วิ่งแหล่ดูดิ
เฮ็ดย่างไว้ก็ได้ เดินเร็วก่อน ค่อยๆสตาร์ท ไปเดินเร็วๆ
เดิน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยออกกำลังกาย โมกโมกหันมาแน่ นี่ เพิ่มยืน
นะ
เพื่อสุขภาพพี่น้องเอ้ย
เอาใส่เงือไป
นี่แม่น้องมุกพาออกกำลังกาย หลังจากคลอดลูกมาแล้วออกกำลังกายลดความอ้วน อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืนนะครับได้เขาเฮ็ดสวนสุขภาพแล้ว
มาแลนได้หรอมา
อยู่ในนี้
คือมาแลน
แม่มันไม่ได้
โอ้คนมันจะทำยัง แม่บริเกือบอยากได้หลัง ได้เงือแล้ว
ไงยังไฟก็ได้เงื่อแล้ว ให้เดินเร็ว ถึงว่าต้องแล่นก็ได้ แต่เขาเดินเร็ว
เอากระเป๋า
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนมึงเลยนะ เลยต้องทำ
เราค่อยทำตามสเต็ป
ไปเห็นนะ
ยังสุดออกกำลังกาย <laughs> เกือบอีแตะ
บ่มีเกิน
น้องมุกเกือบอีแตะ
โอ้